พื้นฐานพระอภิธรรม ตอนที่ เจ็ดสิบสอง ที่มูลนิธิศึกษาและเผยแพร่พระพุทธศาสนา วันอาทิตย์ที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด
เพราะฉะนั้นจิตต้องมีเจตสิกอื่นซึ่งไม่ใช่เหตุเกิดร่วมด้วยแต่เมื่อไม่ได้เกิดร่วมกับจิตที่เป็นเหตุจึงใช้คำว่าอเหตุกะ เพราะฉะนั้นเพิ่มคำแล้วใช่ไหมคะ เห็นเป็นจิตประเภทไหนคะ อเหตุกะคือไม่มีโลภะโทสะโมหะอโลภะอโทสะอโมหะเกิดร่วมด้วยได้ยินก็เช่นเดียวกันได้กลิ่นก็เช่นเดียวกัน ลิ้มรสก็เช่นเดียวกันรู้สิ่งที่กระทบสัมผัสทางกายก็เช่นเดียวกัน มีทางที่กรรมจะให้ผลเนี่ยค่ะห้าทาง ให้ทราบว่าเมื่อได้กระทำกรรมลงไปแล้วกรรมจะให้ผลห้าทางคือให้เห็นดีเป็นกุศลวิบากไม่ดีเป็นอกุศลวิบากทางหูทางจมูกทางลิ้นทางกายรวมสิบดวงหรือสิบประเภทนะคะเป็นอเหตุกะ อเหตุกะซึ่งเป็นวิบากมีทั้งหมดสิบห้าดวงนะคะเพราะเหตุว่าจิตที่ไม่ประกอบด้วยเจตสิกหกที่เป็นเหตุจะมีเพียงทั้งหมดสิบแปดดวง แล้วก็เป็นวิบาก ที่ไม่ประกอบด้วยเหตุสิบห้า รู้แล้วสิบใช่ไหมคะ จำได้ใช่ไหมคะ ค่ะ เมื่อเห็นแล้วดับไปแล้วต้องมีจิตอื่นเกิดสืบต่อแน่นอนนี่คือสิ่งที่เรากำลังฟังเรื่องสิ่งที่กำลังมีในขณะนี้ว่าไม่ใช่มีแต่จิตเห็นแล้วก็ดับมีจิตอื่นเกิดสืบต่อด้วย แต่จิตที่เกิดสืบต่อเนี่ยค่ะถ้าไม่มีการฟังพระธรรมเลยไม่มีใครสามารถจะรู้ได้ แม้พระสูตร ก็ทรงแสดงเท่าที่สามารถจะรู้ได้เช่น เห็นแล้วนะคะเกิดกุศลหรืออกุศลนี่โดยนัยยะของพระสูตรจริงหรือไม่จริงคะ เห็นเปล่าๆหรือว่าพอเห็นแล้วก็ชอบบ้างไม่ชอบบ้างนะคะหรือว่าเกิดกุศลจิตอยากจะให้สิ่งที่มีในขณะนั้นกับบุคคลอื่นหรือว่าเป็นกุศลประการอื่นๆก็ได้ขณะนั้นนะคะก็มีจริงไม่ใช่ทุกคนเพียงแค่เห็นแล้วหมดเลยและไม่มีอะไรเกิดต่อแต่หลังจากเห็นแล้วนะคะโดยนัยยะของพระสูตรคือผู้ที่ไม่ใช่พระอรหันต์ก็จะมีกุศลจิตหรืออกุศลจิตเกิด ถูกต้องไหมคะนี่คือฟังให้เข้าใจสิ่งที่มีจริงๆในชีวิตประจำวันใครไม่เป็นอย่างนี้บ้าง ไม่มีใช่ไหมคะที่ทุกคนเริ่มเข้าใจก็คือว่าไม่ว่าจะเป็นกุศลหรืออกุศลนะคะจะดีจะชั่วทั้งหมดมาจากเห็น ชอบในสิ่งที่เห็น ไม่ชอบในสิ่งที่เห็น ไม่ชอบในเสียงที่ได้ยิน หรือว่าชอบในเสียงที่ได้ยิน ทั้งหมดเนี่ยค่ะเป็นทางที่จะให้กุศลจิตหรืออกุศลจิตเกิดสืบต่อ แต่ต้องแยกให้ละเอียด ว่าเห็นไม่ใช่กุศลจิต ไม่ใช่อกุศลจิต แต่เป็นวิบากจิต คือเป็นผลของกรรมที่ไม่มีเหตุเกิดร่วมด้วย เพียงแค่เห็นเท่านั้นเอง หรือว่าขณะที่ได้ยินเนี่ยนะคะ ขณะนี้เองเนี่ยค่ะ ก็เป็นผลของกรรม ไม่มีเหตุเกิดร่วมด้วยนะคะ แล้วก็ทำกิจได้ยิน แล้วก็ดับไป หลังจากนั้นก็คือกุศลและอกุศล เพราะฉะนั้นถ้าศึกษาโดยนัยยะของพระสูตรจะไม่มีคำว่าชวนะ ซึ่งเวลาที่เรากำลังฟังธรรมะเพื่อที่จะให้เข้าใจสภาพที่กำลังมีในขณะนี้นะคะ ไม่ต้องใช้คำว่าชวนะก็ได้ ถ้าระหว่างคำว่าชวนะกับกุศลและอกุศล จะได้ยินคำไหนบ่อยคะ กุศลและอกุศลใช่ไหมคะ ทุกคนก็ได้ยินกุศลก็เป็นสิ่งที่ดีงาม ให้ผลเป็นสุข อกุศลก็เป็นสิ่งที่ไม่ดีนะคะ ให้โทษทำให้เกิดทุกข์ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราศึกษาธรรมะเนี่ยค่ะ เราจะศึกษาว่าจิตเกิดขึ้นไม่ใช่เรา แต่ทำกิจตามหน้าที่ของจิตนั้นๆ นี่แสดงว่าความรู้ของเราเข้าใจเพิ่มขึ้นในขณะที่กำลังเห็น แล้วก็มีโลภะบ้าง โทสะบ้าง โมหะบ้าง หรือว่ามีกุศลประการหนึ่งประการใด ซึ่งสืบเนื่องต่อจากการเห็นและการได้ยินเป็นต้น เพราะฉะนั้นก็ให้ทราบได้เลยนะคะว่า จิตเนี่ยค่ะก็จะต้องทำกิจ บางครั้งเราเรียกชื่อจิตนะคะตามอารมณ์ บางครั้งเราเรียกชื่อจิตตามเจตสิกที่เกิดร่วมด้วย และบางครั้งเราเรียกชื่อจิตตามกิจ อย่างสัมปติชนะเนี่ยค่ะเกิดต่อจากจักขุวิญญาณ จักขุวิญญาณเรียกชื่อนี้โดยอาศัยตา ซึ่งเป็นทางที่จะทำให้รู้สิ่งที่ปรากฏ จักขุวิญญาณต้องมีจิตที่อาศัยจักขุเกิดขึ้นแล้วก็เห็นสิ่งที่ปรากฏ นี่เรียกชื่อตามทางก็ได้ หรือว่าที่เกิดก็ได้นะคะ แต่เมื่อจักขุวิญญาณดับไปแล้วเนี่ยค่ะ มีจิตเกิดสืบต่อ ยังไม่ถึงกุศลและอกุศลเลย นี่คือการที่เราจะได้เข้าใจความรวดเร็วของสภาพธรรมะนะคะ ซึ่งไม่สามารถจะรู้ได้ แม้ฟังเนี่ยค่ะ เข้าใจได้ แต่ว่าจะประจักษ์หรือเปล่า นั่นก็แล้วแต่กำลังปัญญาของแต่ละบุคคล แต่ผู้ที่ได้ประจักษ์แล้วทรงแสดงตามความเป็นจริงว่าจักขุวิญญาณดับแล้ว กุศลอกุศลยังเกิดทันทีไม่ได้เลย ต้องมีจิตซึ่งเกิดสืบต่อเร็วมากซึ่งไม่ปรากฏเลย ขณะนี้ถ้าจะปรากฏก็เพียงแค่เห็นแล้วชอบหรือไม่ชอบ เป็นกุศลและอกุศล แต่จิตที่อยู่ในระหว่างนั้นไม่ได้ปรากฏให้รู้ แต่ผู้ที่ได้ทรงตรัสรู้แล้วแสดงเพื่อให้เห็นความเป็นอนัตตาว่า ไม่ใช่เราเลยนะคะก่อนที่จะถึงกุศลจิตและอกุศลจิตเมื่อจิตเห็นดับไปแล้วจิตที่เกิดต่อนะคะรับรู้สิ่งที่ปรากฏทางทวารนั้นๆเช่นถ้าเป็นทางตาสัมปติชนะก็มีสีที่กำลังปรากฏสิ่งที่กำลังปรากฏกับจักขุวิญญาณเนี่ยค่ะเหมือนกันอย่างนั้นรูปนั้นยังไม่ดับเพราะฉะนั้นก็มีรูปนั้นแหละเป็นอารมณ์ ถ้าเป็นทางหูแค่ได้ยิน ได้ยินขณะนี้ไม่รู้อะไรเลยใช่ไหมคะรวดเร็วเหลือเกินแล้วก็ มีจิตชอบไม่ชอบซึ่งเป็นอกุศลและกุศลเกิดต่อก็ไม่รู้อีกดับไปหมดแล้วด้วยความไม่รู้แต่ฟังเพื่อให้เข้าใจสิ่งที่มีจริงๆให้เห็นความเป็นอนัตตาความไม่ใช่ตัวตนของสภาพธรรมะว่าเมื่อโสตวิญญาณเรียกชื่อตามโสตะนะคะวิญญาณที่รู้โดยอาศัยทวารหูดับไปแล้ว ต้องมีจิตที่เกิดต่อทำหน้าที่รับรู้ต่อภาษาไทยเราใช้คำนี้ได้แต่ภาษาบาลีใช้คำว่าสัมปติชนะเราก็เพิ่มชื่อขึ้นมาทีละนิดทีละหน่อยนะคะก็คงจะไม่ยากเราจำวันจันทร์วันอังคารวันพุธวันพฤหัสวันศุกร์วันเสาร์วันอาทิตย์เจ็ดชื่อได้ใช่ไหมคะเราก็จำสัมปติชนะเพิ่มมาอีกนะคะก็เมื่อจักขุวิญญาณดับไปแล้วเนี่ยค่ะสัมปติชนะเกิดต่อแสดงทำไมทั้งๆที่ใครก็ไม่รู้แต่ให้เห็นตามความเป็นจริงว่าขณะนี้จิตเกิดขึ้นทำหน้าที่รับรู้สืบต่อจากจักขุวิญญาณ สัมปติชนะเนี่ยค่ะยังเป็นกุศลและอกุศลไม่ได้เลย และอะไรทำให้สัมปติชนะเกิดรับรู้อารมณ์ต่ออารมณ์เดียวกับจักขุวิญญาณหรือโสตวิญญาณกรรมนั่นเองนะคะเป็นปัจจัยที่จะทำให้ให้ผลไม่ใช่เพียงขณะเห็นแต่แม้ขณะที่จะต้องรับรู้อารมณ์นั้นต่อก็เป็นผลของกรรมที่ได้กระทำแล้ว ไม่มีใครไปบันดาลเลยนะคะว่าจักขุวิญญาณดับแล้วกุศลจิตและอกุศลจิตเกิดต่อทันที เป็นไปไม่ได้เลยค่ะธรรมะต้องเป็นไปตามปัจจัย คืออนันตระปัจจัยสมนันตระปัจจัย ยิ่งเรียนยิ่งเข้าใจในความเป็นอนัตตาของสิ่งที่กำลังมีในขณะนี้ ลืมไม่ได้เลยนะคะการศึกษาธรรมะเพื่อให้เข้าใจถูกต้องในสิ่งที่กำลังปรากฏ ขณะนี้ค่ะจะเป็นอนุตตริยะ การฟังที่ประเสริฐเพราะเหตุว่าเป็นมูลที่จะให้รู้แจ้งอริยสัจธรรมในการข้างหน้า ขณะใดก็ตามที่มีความเห็นถูกมีความเข้าใจถูกนะคะศึกษาธรรมะคือศึกษาเข้าใจสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏซึ่งจะเป็นมูลให้มีการรู้แจ้งลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังปรากฏข้างหน้าได้ก็เป็นการฟังที่ประเสริฐกว่าสิ่งอื่น เพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นได้ว่าแม้ว่าไม่มีใครสามารถที่จะรู้ลักษณะของสัมปติชนะสันติรณะในขณะนี้เพราะเหตุว่ามีเพียงแค่เห็นแล้วก็มีเพียงแค่ได้ยินแล้วก็มีกุศลอกุศลซึ่งเกิดสืบต่อแล้วก็ดับไปก่อนจะรู้ได้ซ้ำไป ว่าเป็นกุศลหรือเป็นอกุศล นี่คือการเกิดดับของสภาพธรรมะอย่างเร็วมากนะคะสัมปติชนะก็เป็นวิบากแล้วก็เป็นอเหตุกะด้วยเพราะฉะนั้นสำหรับอเหตุกะสิบห้าเนี่ยค่ะเราค่อยๆจำว่าจากสิบเป็นสัมปติชนะสองเพราะเหตุว่าเป็นกุศลวิบากหนึ่งอกุศลวิบากหนึ่ง ถ้าจิตเห็นเป็นกุศลวิบากสัมปติชนะเป็นกุศลวิบากแน่นอน รู้รูปเดียวกันเป็นผลของกรรมเดียวกันนะคะเมื่อสัมปติชนะดับไปแล้วสันติรณะเกิดต่อ คือพิจารณาสิ่งที่รับต่อจากสัมปติชนะชั่วหนึ่งขณะไม่ต้องเสียเวลาไปคิดเลยใช่ไหมคะไม่ใช่เราไม่ใช่ตัวตนแต่จิตนั้นเกิดขึ้นทำหน้าที่นั้นก่อนที่กุศลจิตและอกุศลจิตจะเกิดให้ทราบว่าช่วงขั้นระหว่างเห็นแล้วก็เป็นกุศลอกุศลมีจิตที่เป็นสัมปติชนะจิตเกิดสันติรณะจิตเกิดและโวทัพนะจิตเกิด สำหรับสัมปติชนะจิตสันติรณะจิตนี่ค่ะเป็นวิบากแต่โวทัพนะนะคะเป็นกิริยาจิต เพราะฉะนั้นเราเริ่มทราบว่าอเหตุกะจิตสิบแปดดวงเป็น วิบากสิบห้าเป็นกิริยาสามวิบากสิบห้าครบหรือยังคะ ทวิปัญจวิญญาณสิบ เห็นสองได้ยินสองได้กลิ่นสองลิ้มรสสองรู้สิ่งที่กระทบทางกายสองสัมปติชนะอีกสองเป็นสิบสอง สันติรณะสาม นี่ครบอเหตุกะวิบาก สำหรับสันติรณะสามเนี่ยค่ะก็ มีสองอย่างนะคะคือกุศลวิบากกับอกุศลวิบากสำหรับอกุศลวิบากอุเบกขาสันติรณะหนึ่ง สำหรับกุศลวิบากเป็นอุเบกขาสันติรณะหนึ่งและโสมนัสสันติรณะหนึ่ง ต่างกันที่เวทนาเพราะเหตุว่าอารมณ์ที่ปรากฏเนี่ยค่ะก็จะมีทั้งอารมณ์ที่ปราณีตกับอารมณ์ที่ไม่ปราณีตแต่เป็นอารมณ์ที่ดีนะคะเพราะฉะนั้นถ้าเป็นอารมณ์ที่ปราณีตมากไม่มีใครไปเลือกไม่มีใครไปจัดสรรเลย โสมนัสสันติรณะเกิดแล้วตามเหตุตามปัจจัยแล้วก็ดับไป รู้ไหมคะขณะนี้ เป็นอย่างนี้ค่ะจักขุวิญญาณเกิดแล้วดับสัมปติชนะเกิดแล้วดับสันติรณะเกิดแล้วดับโวทัพนะเกิดแล้วดับแต่จะรู้ตอนที่เป็นกุศลหรืออกุศลถ้ารู้แต่ปกติรู้หรือเปล่า เห็นไหมคะไม่รู้ทั้งทั้งที่มีเพราะฉะนั้นการฟังพระธรรมเพื่อให้เข้าใจสิ่งที่กำลังมีให้เข้าใจยิ่งขึ้นในความไม่ใช่ตัวตนในความเป็นอนัตตาของธรรมะมิฉะนั้นการฟังของเราเนี่ยค่ะไม่มีประโยชน์เลย ฟังแล้วชาติหน้าลืมหมด ถ้าไม่รู้ว่าฟังเพื่อเข้าใจลักษณะของสภาพธรรมะที่กำลังมีในขณะนี้ให้เข้าใจขึ้น ความเข้าใจทีละเล็กทีละน้อยนี่ค่ะ จะทำให้ถึงกาละที่สติสัมปชัญญะเกิด เข้าใจสิ่งที่กำลังได้ยินได้ฟัง ซึ่งซ้ำแล้วซ้ำอีกนะคะ ขณะนั้นก็จะเป็นสติปัฏฐาน เป็นทางที่จะทำให้ประจักษ์แจ้งลักษณะของสภาพธรรมะ เพราะฉะนั้นการฟังในขณะนี้เองนะคะ ไม่สูญหายเลย สำหรับโวทัพนะเนี่ยค่ะ เป็นกิริยาจิตหนึ่ง ซึ่ง อเหตุกะกิริยามีสาม ได้แก่ มโนทวาราวัชนะจิตหนึ่ง ปัญจทวาราวัชนะจิตหนึ่ง หสิตุปาทะจิตหนึ่ง เมื่อกี้นี้จำและเข้าใจ วิบากสิบห้า ตั้งสิบห้าได้แล้วใช่ไหมคะ เหลืออีกแค่สามเท่านั้นเอง และเราก็ได้กล่าวถึงบ่อยๆนะคะว่า ก่อนที่กุศลจิตและอกุศลจิตจะเกิดเนี่ยค่ะ ต้องมีกิริยาจิต ตอนนี้ไม่ใช่วิบากละ เพราะเหตุว่าถ้าเป็นวิบากต้องตรง ตามอารมณ์และตามกรรม ถ้าเป็นกุศลวิบากนะคะ อารมณ์ต้องเป็นอิทธารมณ์ คืออารมณ์ที่น่าพอใจ ถ้าเป็นอกุศลวิบากต้องเป็นอนิฏฐารมณ์ คืออารมณ์ที่ไม่น่าพอใจ แต่เมื่อเป็นกิริยาสามารถที่จะรู้อารมณ์ทั้งน่าพอใจและไม่น่าพอใจด้วย จึงไม่ใช่วิบาก เพราะฉะนั้นเมื่อสันติรณจิตดับไปแล้วนะคะ โวทัพนะจิตเนี่ยค่ะ กระทำกิจโวทัพนะนะคะ กระทำทางหรือเป็นทางหรือว่าเป็นบาทเฉพาะที่จะให้กุศลจิตอกุศลจิตเกิดต่อ หมายความว่าเมื่อโวทัพนะจิต ซึ่งได้แก่มโนทวาราวัชนะจิต เพราะว่ามีกิริยาจิตสามดวงนะคะ ถ้าทำอาวัชนะกิจทางมโนทวาร ก็ใช้คำว่ามโนทวาราวัชนะ เพราะทำอาวัชนะกิจ แต่เมื่อไม่ได้ทำอาวัชนะกิจทางมโนทวาร แต่ทำโวทัพนะกิจทางปัญจทวาร ขณะนั้นก็ไม่ชื่อว่าอาวัชนะกิจ ก็เรียกตามกิจว่าโวทัพนะจิตก็ได้ เพราะเหตุว่าขณะนั้นมโนทวาราวัชนะจิตทำโวทัพนะกิจ ดับไปแล้ว ตอนนี้ค่ะ เลือกไม่ได้เลย ใครจะให้เป็นกุศลจิต ใครจะให้เป็นอกุศลจิต จะไปโทษโวทัพนะจิตก็ไม่ได้ เพราะต้องเป็นไปตามการสะสม โวทัพนะจิตเพียงเกิดขึ้นทำกิจเป็นบาทเฉพาะว่าเมื่อโวทัพนะจิตดับไปแล้วนะคะ กุศลจิตหรืออกุศลจิตจึงเกิด ตามการสะสมที่ได้สะสมมา เพราะฉะนั้นทุกครั้งที่ได้ฟังพระธรรมนะคะ ก็ให้ทราบว่าเป็นอนัตตา ให้รู้จักสิ่งที่กำลังปรากฏนี้ละเอียดขึ้น ถูกต้องขึ้นนะคะ ว่าแม้กุศลหรืออกุศลก็ไม่ใช่ตัวตน เพราะฉะนั้นจะมานั่งคิดว่าเราฟังธรรมะแล้วอกุศลจิตเรายังเกิดอีกก็คือความเป็นเราแต่ถ้าฟังด้วยความเข้าใจจริงๆนะคะคือฟังตั้งแต่ต้นว่าเป็นอนัตตาแล้วก็รู้จริงๆทุกลำดับจิตที่เกิดว่าเป็นไปตามเหตุตามปัจจัยเราจะต้องมาคิดว่าเป็นเราแล้วก็มีกุศลน้อยเมื่อไหร่กุศลจะมากขึ้นหรืออกุศลนั้นก็เกิดบ่อยๆแต่ฟังเพื่อเข้าใจว่าแม้อกุศลก็ไม่ใช่เราและกุศลก็ไม่ใช่เรา แม้จะคิดก็ไม่ใช่เราค่ะทุกคนในที่นี้นะคะต่างคนต่างคิด คิดเหมือนกันหรือเปล่าคะ ไม่เหมือนทำไมรู้คะ ไปรู้ความคิดของคนอื่นหรือยังไงคะทำไมรู้ว่าคิดไม่เหมือนกัน
เวลาเห็นเนี่ยเห็นเหมือนกันฮะอาจารย์ค่ะ อย่างเห็นดอกไม้เนี่ยบางคนก็ไม่ชอบ บางคนก็ชอบ เพราะการสะสมใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะ
ค่ะ
ถูกต้องค่ะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราเองจะรู้กุศลจิตและอกุศลจิตของเราจริงๆหรือเปล่า ที่พูดมาทั้งหมดมีจริงและก็ปรากฏ เช่นเห็นแล้วก็เกิดขึ้นให้รู้แต่แม้กระนั้นก็ยังไม่รู้ค่ะ นี่แสดงเห็นว่าอวิชชาของเรามากมายขนาดไหน ไม่ต้องไปคิดเรื่องที่จะไปรู้แจ้งอริยสัจธรรมเลยนะคะตราบใดที่ไม่รู้ขณะนี้ ที่กำลังเห็น ทุกคนก็คงจะได้ฟังพระปัจฉิมโอวาทนะคะเป็นผู้ที่ไม่ประมาท เมื่อวานนี้ในขณะที่พูดถึงเรื่องพระสูตรก็พูดถึงเรื่องคำนี้ด้วยก็มีท่านผู้หนึ่งที่ท่านก็ มีความซึ้งใจในคำที่ว่าควรเป็นผู้ไม่ประมาท หมายความลึกซึ้งแค่ไหน ถ้าไม่ประมาทจริงๆนะคะกำลังเห็นรู้ลักษณะของสิ่งที่ปรากฏ นั่นคือไม่ประมาทใช่ไหมคะเพราะว่าถ้าประมาทคือขณะนั้นเป็นอกุศลเพราะไม่รู้ เมื่อไม่รู้จะเป็นกุศลไม่ได้เลยเพราะฉะนั้นให้เข้าใจตามความเป็นจริงว่าความประมาทและอวิชชาความไม่รู้เนี่ยค่ะ มากมายแค่ไหน และก็จะหมดไปได้จริงๆด้วยความไม่ประมาทคือแม้เห็นขณะนี้ อกุศลและอวิชชาก็ไม่ได้เกิด แต่ต้องเป็นขณะที่เป็นกุศลที่ประกอบด้วยสติสัมปชัญญะและปัญญาที่เข้าใจถูกเริ่มเข้าใจลักษณะของสิ่งที่ปรากฏตามความเป็นจริง เพราะฉะนั้นพระธรรมก็ละเอียดมากนะคะลึกซึ้งและก็เป็นประโยชน์ที่ว่าถ้าศึกษาโดยการที่ว่าไม่ว่าเราจะได้ยินคำอะไรทั้งหมด ให้รู้ว่าเพื่อมีความเห็นถูกเพื่อเห็นว่าเป็นธรรมะไม่ใช่เรา
ขออาจารย์ได้ขยายคำว่าอารมณ์ดีกับอารมณ์ไม่ดีนะคะ เพราะว่าเวลาเนี้ยสับสน มองเสร็จชอบก็ว่าเป็นอารมณ์ดี ไม่ชอบก็ว่าเป็นอารมณ์ไม่ดี
ขอกล่าวถึงรูปนะคะเป็นสิ่งที่มีจริงสิ่งที่ปรากฏทางตาเนี่ยค่ะ เหมือนกันหรือหลากหลาย หลากหลายนะคะ พอเห็นแล้วก็รู้สึกสบายใจ ชอบหรือติดข้องก็มี หรือว่าเห็นแล้วก็รู้สึกกลัว ตกใจ ไม่สบายใจเลย ก็มีใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นก็เรียกชื่อให้เข้าใจว่าสิ่งที่มีที่ต่างกันมีจริงๆนะคะ ถ้าสิ่งไหนที่ทำให้เกิดทุกข์โทมนัส โดยสภาพของเขา ซึ่งเป็นสิ่งที่ไม่น่าพอใจ ขณะนั้นใช้ชื่อว่าอนิฏฐารมณ์ เพราะว่าลักษณะนั้นมีจริงๆ ไม่ใช่ว่าไม่มี แต่ส่วนสภาพของรูปใดนะคะ ที่มีจริง และเวลาเห็นก็สบายใจนะคะ ขณะนั้นก็ไม่เดือดร้อนใจเลย และมากกว่านั้นก็คือยังติดข้องในสิ่งนั้นเสียด้วยนะคะ แต่อันนี้ก็จะพูดแต่เฉพาะเรื่องของรูป ซึ่งมีลักษณะต่างกันเป็นสองอย่างตามความเป็นจริงคือ รูปที่น่าพอใจ ใครๆเห็นส่วนใหญ่แล้วก็สบายใจพอใจ เป็นอย่างหนึ่งนะคะ และรูปที่ไม่น่าพอใจเลย เห็นแล้วก็ตกใจแล้วก็กลัว หรือว่าเสียงก็เหมือนกันค่ะ เสียงดังสนั่นนะคะ ทุกคนก็ตกใจกันทั้งนั้น ขณะนั้นก็เป็นเสียงที่ต่างกับเสียงซึ่งอ่อนหวานไพเราะเสียงดนตรีเสียงที่น่าฟัง นี่ก็แสดงว่าลักษณะของรูปก็จะต่างกันเป็นที่น่าพอใจและไม่น่าพอใจ ซึ่งใครก็เปลี่ยนแปลงไม่ได้ ด้วยเหตุนี้นะคะ เมื่อกรรมให้ผลก็ให้ผลตามสมควร เพราะเหตุว่าเป็นกรรมที่กระทำในภูมิที่เป็นไปกับรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะ เพราะฉะนั้นผลของกรรมก็ไม่ใช่ไปอื่นเลย นอกจากเห็น ได้ยิน ได้กลิ่น ลิ้มรส รู้สิ่งที่กระทบสัมผัส วนเวียนไปอย่างนี้นะคะ ตามสิ่งที่ปรากฏในขณะนั้น แล้วแต่ว่าเป็นผลของกรรมอะไร ถ้าเป็นผลของกุศลกรรม ก็มีการกระทบกันของอิทธารมณ์กับปสาทรูป ที่ทำให้เมื่อจิตเกิดขึ้นทำกิจเห็นหรือได้ยินแล้วนะคะ ดับไปแล้ว สัมปติชนะสันติรณะก็เป็นวิบาก คือเป็นผลของกรรมเดียวกันดับไปแล้ว โวทัพนะเกิดต่อ ต่อจากนั้นจึงจะชอบหรือไม่ชอบเป็นกุศลหรืออกุศลตามการสะสม เพราะฉะนั้นก็เปลี่ยนลักษณะของสภาพธรรมะไม่ได้นะคะ สภาพธรรมะเป็นอย่างไร ก็เป็นอย่างนั้น
คืออาจารย์ครับตรงนี้ที่ไม่เข้าใจรูปของมันก็เป็นอยู่อย่างนั้นมันจะเรียกว่าอิทธารมณ์อนิถารมณ์ ไม่น่าจะได้มันอยู่ที่เรามองมันว่ามันเป็นอิทธารมณ์หรืออนิถารมณ์ไม่ใช่เหรอฮะ
ค่ะ คุณเด่นพงษ์คะ จิตเห็นเกิดก่อน ชอบไม่ชอบใช่ไหมคะ
จิตเห็นเกิดก่อนครับใช่ครับ
ค่ะเพราะฉะนั้นจิตเห็นเห็นอารมณ์อย่างหนึ่งอย่างใด คืออิทธารมณ์หรืออนิถารมณ์
ยังไม่รู้
จิตเห็นไม่รู้ค่ะแต่อารมณ์นั้นต้องเป็นอิทธารมณ์สำหรับกุศลวิบาก
ยังไม่รู้ อ๋อเป็นอยู่แล้วเหรอครับ
และเป็นอนิฏฐารมณ์ค่ะสำหรับอกุศลวิบากถูกต้องค่ะ
เป็นอยู่แล้วแต่เราไม่รู้ อ๋อถ้างั้นก็โอ้ย
เราไม่มีทางรู้เลยค่ะ
ถ้างั้นลึกไปกว่าที่ผมคิดอีก
ค่ะ
กราบอนุญาตค่ะ แล้วก็ขณะที่เป็นอิทธารมหรืออนิฏฐารมณ์นั่นก็แล้วแต่ผลของกรรมใช่ไหมคะท่านอาจารย์ตรงนี้
ไม่ได้ค่ะ รูปทุกรูปมีสมุฏฐาน และตัวรูปนั่นแหละก็ต่างกันเป็นอิทธารมหรืออนิฏฐารม จะเห็นหรือไม่เห็นไม่เกี่ยวข้องกับใครเลยทั้งสิ้น แต่ขณะใดที่เป็นกุศลกรรม กุศลวิบากจิตจะเกิด รูปที่เป็นอิทธารมกระทบกับจักขุปสาทะ โดยที่ไม่มีใครเลือก เป็นเรื่องของกรรมที่จะให้ผลนะคะที่อิทธารมนั้นกระทบกับจักขุปสาทะ
โอ้ทำไมมันลึกซึ้งขนาดนั้นฮะ
นี่คือความจริงค่ะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ชีวิตประจำวันแท้ๆนะคะถ้าไม่ศึกษาพระธรรมไม่เห็นอะไรเลยบางคนไม่เห็นประโยชน์ว่าจะฟังทำไมเรื่องตาหูจมูกลิ้นกายใจไม่ใช่ฟังเพื่อจำ แต่ฟังเพื่อเข้าใจสิ่งที่มีจริงนะคะให้ลึกจนกระทั่งทุกอย่างเป็นอนัตตาแล้วก็เป็นไปตามเหตุตามปัจจัยแต่ละปัจจัยด้วย เพราะฉะนั้นถ้าไม่ศึกษาเราเต็มวันแค่ไหนคะ กี่ชาติแต่พอศึกษาและเริ่มเข้าใจว่าเป็นธรรมะเพียงเข้าใจนะคะว่ากำลังฟังเรื่องสิ่งที่มีจริงๆในขณะนี้ให้เข้าใจถูกต้องขึ้นในความเป็นธรรมะเพื่อที่จะได้ไม่เป็นเรา
แล้ววิถีจิตมันต่างกับชวนะจิตยังไง
ไม่ค่ะจิตอื่นทั้งหมดที่ไม่ใช่ภวังค์เป็นวิถีจิตทั้งนั้นเลย
เป็นวิถีจิตทั้งนั้น
ค่ะ ชวนะก็เป็นวิถีจิตตถาลัมพนะก็เป็นวิถีจิตโลภะก็เป็นวิถีจิตทุกอย่างที่ไม่ใช่ภวังค์นะคะเป็นวิถีจิต
อ๋อ เป็นหมด ครับ ครับ ครับ
จิตที่ทำกิจภวังค์จะทำกิจอื่นไม่ได้เลย
ก็เป็นแต่เป็นผลเป็นวิบาก
ทำภวังคกิจนะคะจึงชื่อว่าภวังคจิตแล้วก็เป็นวิบากจิตที่ต้องทำภวังคกิจ
ครับครับ ครับ ครับ